สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้จะมาทำแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานไซส์ XS ไว้ให้ดูนะคะ ไซส์ XS เราก็อก แปดสิบ เซน เอว หกสิบเอ็ด เซน สะโพก แปดสิบหก เซนครึ่ง เดี๋ยวจะมาลงไซส์ไว้ให้ท้ายคลิปนะคะทุกคน แล้วก็วัดจากริมกระดาษ วัดจากริมกระดาษลงมา สิบ เซนค่ะ เป็นเส้นคอนะคะ แล้วก็วัดขึ้นไป เจ็ด เซน แบ่งครึ่ง เป็นเส้นไหล่ แล้วก็ตีออกไปเลยค่ะ ตียาวไปเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เราทำชิ้นหลังด้วยยาวหน้า สามสิบเอ็ด เซน อันนี้คือเส้นคอ เส้นไหล่ ยาวหน้า สามสิบเอ็ด เป็นเส้นเอว แบ่ง แบ่งครึ่งแบ่งครึ่งเป็นเส้นอก อันนี้คือเส้นอก อันนี้เส้นเอว ใส่เส้นไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ลืม อันนี้สะโพกล่างจากเอวลงไป ยี่สิบ เซนค่ะ แล้วแบ่งครึ่งเป็นเส้นสะโพกบน สิบ เซน แล้วก็แบ่งครึ่งเส้นอกกับเส้นคอเป็นเส้นบ่า บ่าหน้าบ่าหลัง อันนี้เส้นบ่า อันนี้สะโพกล่าง สะโพกบน เราใส่เส้นไว้เวลาเรามาหามันจะง่าย อันนี้เราจะมาหาคอแล้วนะคะ การหาคอเราก็มันสูตรค่ะ วัดจากกลางคอเข้าไป หก เซน หกเซนครึ่ง ตีไว้ค่ะ จากนี่ลงมานี่เจ็ดเซนค่ะ แล้วก็มาหาเส้นไหล่ เส้นไหล่สามสิบห้าหารสอง ได้สิบเจ็ดเซนครึ่ง ติ๊กไว้ค่ะ ติ๊กไว้ แต่เราวัดลงมาครึ่งเซนนะคะ แล้วก็ตีเส้น จากข้างคอไปหาเส้นไหล่ บ่าหน้าหารสอง บ่าหน้าสามสิบหารสองเท่ากับสิบห้า บวกอีกครึ่งเซน เผื่อเก็บคอ เป็นสิบห้าครึ่ง รอบอก แปดสิบหารสี่ ได้เท่ากับ ยี่สิบครึ่ง อันนี้เราทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ สะโพก สะโพกแปดสิบหก ครึ่งหารสี่ได้ยี่สิบเอ็ดครึ่ง วัดจากข้างเอวเข้ามาสองเซนครึ่ง ขีดโค้งจากเส้นอกลงมาหาเส้นเอว แล้วก็จากเอวลงไปหาเส้นสะโพกล่าง ตรงนี้อย่าให้มันหักปรับได้นะคะ วัดจากชายขึ้นมาหนึ่งเซน แล้วเราก็จะมาโค้งเส้น เส้นไหล่ เส้นบ่าหน้า เส้นอก นี่นะคะ ตรงนี้หมุนหมุนไปหมุนมาให้มัน ลงกันพอดีค่ะ เรามาหาอกห่าง อกห่าง สิบเจ็ดเซน ก็หารสองได้แปดเซนครึ่ง แล้วก็ตีเส้นจากเส้นอกลงมาหาเส้น ต่ำกว่าสะโพกสามเซน แล้ววัดข้างออกข้างข้างละหนึ่งเซนครึ่ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า นี่สามเซน แล้วก็ เราก็อันนี้พักไว้ก่อนเราก็มาหาเส้นเส้นเก็บคอ อกสูงอกสูงยี่เอ่ออกสูงสิบเก้าเซน วัดจากเส้นคอลงมาหาเส้น เส้น นี่ค่ะเส้นตัดนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะ ต่ำกว่าเส้นอกมานิดนึง เราก็ตีเส้นเก็บคอค่ะ จากตรงนี้มาจุดเจ็ดห้า ไม่ถึงเซน แล้วก็มาตีจากเส้นยอดอกนี่มาหาเส้นข้างเอว ข้างคอเราวัดเข้ามาหนึ่งเซน ชิ้นหน้าตรงนี้แล้วก็พับตรงนี้ พับที่เก็บคอเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็หนึ่งเซนเหมือนกัน แล้วก็โค้งชิ้นคอไว้ นี่คือคอกลมนะคะ ชิ้นหน้าเราก็เสร็จแล้ว มาทำชิ้นหลังกันเลยค่ะ ชิ้นหลังเราก็วัด วัดจากเอว เดี๋ยวขอเช็คกล้องก่อนนะคะว่าตรงไหม ชิ้นหลังเราก็วัดจากกลางเอวเข้ามาหนึ่งเซน แล้วก็ตีเส้นจากเอวขึ้นมาหาเส้น บนสุด แล้วก็ตีจากเส้นเอวลงไปหาเส้นสะโพกเลยค่ะ การหาคอนะคะหาคอจากเส้นกลางหลังเข้ามาเจ็ดเซนค่ะเป็นสูตรค่ะ วัดลง สองเซน อันนี้สองเซน ตีฉากลงมาเลยค่ะ บ่าหลัง บ่าหลังสามสิบสอง สิบหกเซนวัดจากเส้นนี้นะคะ วัดจากเส้นที่เราปรับเข้ามาแล้วเนี่ย สิบ สิบหก เส้นไหล่ ไหล่ เอ่อ สามสิบห้า หารสอง สิบเจ็ดครึ่ง เราตีมาเลยค่ะ ตีจากข้างคอมาหาเส้นไหล่นี้เลยค่ะ อันนี้ สิบหก สามสิบสอง หารสอง เท่ากับ สิบหก ตรงนี้ สามสิบห้า หารสอง เท่ากับ สิบเจ็ดครึ่ง รอบอกชิ้นหน้าเราหาได้ ชิ้นหน้าได้ ยี่สิบครึ่ง อก ยี่สิบครึ่ง อันนี้เราทำหน้าหลังเท่ากันนะคะ สะโพก ยี่สิบเอ็ดครึ่ง ตีจากเส้นอกลงไปหาเส้นสะโพก แล้ววัดเข้าจากข้างตัวเข้าไปสองเซนครึ่ง แล้วก็โค้ง เราก็เลื่อนให้มันสวยนะคะ ตรงเนี้ย ไม่ให้มันหัก วัดจากชายขึ้นมาหนึ่งเซน ชิ้นหน้าขึ้นหนึ่งเซน ชิ้นหลังเราก็ขึ้นหนึ่งเซนเหมือนกัน แล้วเราก็มาโค้ง โค้งไหล่ บ่าหลัง แล้วก็อก นะคะ อันนี้เราจะมาหาเกล็ดหลังนะคะ เกล็ดหลังเราก็วัดจากที่เข้ามาหนึ่งเซน แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งติ๊กไว้ก่อนค่ะ แล้ววัดเข้าไปกลางตัวหนึ่งเซนค่ะ แล้ววัดออกข้างละหนึ่งเซนครึ่ง แล้วเราก็เช็คดูว่าจากนี้มาหาตรงเส้นกลางตัวเท่าไหร่ เก้าเซนนิดๆ เราก็วัดจากนี้เข้ามาเก้าเซน แล้วก็ขีดเส้นลงไปให้ถึงจากเส้นสะโพกบนลงไปห้าเซนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วเราก็ขีดจากเส้นนี้เราไม่ใช้ เราเอาออกมาเส้น หนึ่งจุดห้า นี่เลยค่ะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ตีจากเส้นอกลงมาเลยค่ะ ตรงนี้เราก็ปรับนิดนึงได้ ไม่ให้มันหัก สำหรับทำให้กับลูกค้า เส้นคอเราก็วัดออกมาหนึ่งเซนแล้วก็โค้ง โค้งเส้นคอมันจะมีตรงนี้ค่ะ ถ้าเราชำนาญแล้วเราก็เอามือโค้งได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ แล้วเราก็มาเช็ควงแขน วงแขน อันนี้รักแร้เขาสามสิบแปดบวกแปด เราก็เช็คดูว่าได้เท่าไหร่ อ่ะ ชิ้นหลังยี่สิบเอ็ด นะคะเช็คชิ้นหน้า ใช้ไม้ไม้สายวัดเนี่ยค่ะ อันนี้ได้ยี่สิบ ยี่สิบ ข้างหลังยี่สิบเอ็ด ข้างหน้ายี่สิบ เราก็ปรับคนละครึ่งจากอันนี้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหม มันจะมีได้ประมาณ เหลือประมาณหนึ่งเซนกับอีกเกือบครึ่งอะค่ะ เราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะ ก็ปรับ ปรับไหล่ ปรับไหล่ชิ้นหลังลงนิดนึง ชิ้นหน้าขึ้นนิดนึง ถ้ามันพอดีเราไม่ต้องปรับนะคะ เราก็ใช้เส้น เส้นบนนี้ เส้นนี้ไม่เอา อันนี้ใช้เส้นล่าง เส้นบนไม่เอาค่ะ นี้เราก็ได้โครงเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วนะคะ สำหรับไซส์ XS ลองทำกันดูนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ชิ้นหน้าชิ้นหลัง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะทำแขนให้นะคะ